สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ กับคอนเทนต์ของเกม Cabal Ultimate Combo หรือว่า Cabal พี ซี กันเนาะ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของคอนเทนต์เนื้อหาของอาวุธ Lycanus หรือว่าอาวุธดันบอส หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะครับ ที่คำถามเนี่ยมี สอง ข้อหลักๆเลย มีคนถามมาว่าคุณคอนตัวอาวุธ Lycan เนี่ยมันใช้งานได้ไหม มันน่าใช้หรือเปล่าใน patch นี้มันดีไหมนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าไอตัวอาวุธ Lycan เนี่ยทำยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับในคลิปนี้แบบละเอียดอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ยู จี Phone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ยู จี Phone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว จี วี ไอ พี ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ สอง บาทเท่านั้นเองนะครับตัว จี วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
ก่อนอื่นนะครับในที่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเอาตัวคำถามแรกก่อนเลยนะครับจะได้มีเอ่อเห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้นเนาะมีเพื่อนๆถามผมมาเยอะมากนะครับใน stream แล้วก็ในเพจก็ด้วยนะครับซึ่งผมเข้าใจได้นะครับมันเป็นคำถามที่ ค่อนข้างน่าสนใจเลย ก็คือตัวอาวุธ Lycan เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วน่าใช้หรือเปล่านะครับหรือว่า status ประมาณไหนนะครับถึงจะพอใช้งานได้ นะครับแล้วก็อีกคำถามนึงแหละคำถามเดียวกันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันก็คืออาวุธ Lycan เนี่ยถ้าทำเนี่ย patch Mithril เข้ามาเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าแบบอาวุธขั้น Mithril เข้ามาเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนไปทำ Mithril อีกไหม patch หน้ามาเนี่ยต้องทำของใหม่หรือเปล่าคุ้มหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับคนที่ตั้งคำถามเนี้ยมันก็จะมีอยู่ผู้เล่นหลายกลุ่มหลายประเภทถูกไหมก็จะมีคนที่แบบใส่ของแจกอยู่แล้วอยากเปลี่ยน คนที่ใส่ซิกอยู่แล้วอยากเปลี่ยนแล้วก็คนที่อยากทำ Mithril และยังลังเลอยู่นะครับอันนี้ผมไม่ได้มีประเด็นดราม่านะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาแยกนะครับความคุ้มค่า อะไรเงี้ยให้ฟังกัน ก่อนอื่นเอาตัว status พื้นฐานของ Lycan ก่อน Lycan บวกสิบเนี่ยนะครับ damage ที่เป็น Magic Attack นะ อันนี้คือขอเปรียบเทียบจากของ Wizard แล้วกันเนาะอาชีพอื่นก็ลองไปดูส่วนต่าง damage กันเอานะครับ แต่อย่างของ Wizard เนี่ย Magic Attack ของ Lycan นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปด หน่วยนะครับ แต่ของขั้นซิกเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ถ้าพูดถึงความแตกต่าง pure ๆด้าน Attack เนี่ยมันจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หน่วยนะครับ โดยประมาณนะ ทีเนี้ยถ้าถามว่า Lycan พื้นฐานน่าใช้ไหมคำถามนี้ต้องตอบด้วยคำตอบแรกก่อนต้องถามกลับไปก่อนนะครับว่า status ของ Lycan เป็นแบบไหนนะครับ Lycan เนี่ยมันจะมีทั้ง option ที่ดีๆ สวยๆ แล้วก็ option ที่กากๆถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น option แบบอย่างเงี้ย cri ห้า add damage สิบนะครับ amp สี่แบบเนี้ยก็ไม่น่าใช้นึกออกปะหรือจะเป็นแบบ Attack สิบสี่ amp หนึ่ง rate หนึ่งนะครับแล้วก็ Attack สิบสี่ แบบนี้ก็ไม่น่าใช้นะครับ ตัวคำถามแรกเลยที่แบบหลายคนสงสัยเลยผมเอาข้อนี้ก่อน อาวุธ Lycan น่าใช้หรือเปล่าคำตอบคือขึ้นอยู่กับ status ของ Lycan ว่า status นั้นสวยมากน้อยแค่ไหน มี damage มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเอาแค่ตัว damage ต้นพื้นฐานนะ Lycan damage ต้นมันสูงอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะให้น่าใช้เนี่ย status ข้างในต้องสวยด้วยนะครับอย่างอย่างเงี้ยก็พอใช้ได้แต่คุ้มไหมเนี่ยก็อาจจะไม่นะครับ โอเคเนาะประเด็นแรกเคลียร์นะครับ จะน่าใช้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับ status นะครับ ทีนี้ status แบบไหนถึงจะน่าใช้นะครับ เอาให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับ ให้เรานับรวม status ที่อยู่เป็นคราฟสีส้มละกันที่เป็น unique option เห็นไหม unique option สีส้มๆนะครับ ให้เราดูค่า status พวกนี้บวกแล้วนะครับ บวกกันแล้วนะครับ รวมๆเนี่ย critical damage มากกว่า ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใส่ option ในรูเพิ่มเนี่ย มันจะเป็น crit damage สามสิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้อะอยากให้รวมแล้วมากกว่า สามสิบสอง สามสิบสาม นับยังไง สมมุตินะครับ ผมมีอาวุธ Lycan ที่เป็นในส่วนของอ่ะเอาที่ใช้อยู่ก็ได้ อันเนี้ยเรามีสีส้มอยู่ สิบ สิบสอง เป็น ยี่สิบสอง แล้วใช่ไหม เราบวกในรู option สีฟ้าเข้าไปอีกนะครับ ก็จะเป็น สามสิบสอง อันนี้คือสวย หรือถ้าไม่รวมข้างล่างนะครับ อย่างที่บอกเรานับตัวสีส้มอย่างเดียวให้มันมากกว่าเอ่อยี่สิบ ยี่สิบสอง บวกบวกอย่างเงี้ย แค่นี้ก็น่าใช้แล้ว แต่ของผมเนี่ยมันมี amp มาด้วยก็จะยิ่งสวยขึ้นไปอีก หรือถ้าแบบใครแบบเอ้ยพี่ผมมีแต่ amp แล้วมันน่าใช้หรือเปล่าก็ให้มันมองแบบประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย amp สิบ สิบหกอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราคำนวณ amp นะครับ มันไม่มีสูตรตายตัวว่า หนึ่ง amp เท่ากับกี่ cri แต่ถ้าจะคำนวณอาวุธ Lycan ให้เอา amp ไปคูณ สอง แล้วเปลี่ยนค่าเป็น cri อย่างอันเนี้ยคือ cri อ่า amp สิบหก เราคูณ สอง ไปก็เป็น cri สามสิบสอง เอาไปใส่ cri เพิ่มก็คือโคตรแรงเลยแรงมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือตัวเนี้ยเป็น cri ยี่สิบสองอ่า cri สิบสอง amp เจ็ดนะครับ แล้วก็ amp เจ็ดไปคูณ สอง ก็จะกลายเป็นเอ่อ cri ยี่สิบหกนะครับ cri ยี่สิบหกสีส้มคือน่าใช้บวกกับสล็อตอีก สิบ ก็เป็น cri สามสิบหก แบบเนี้ยมันจะพอเปรียบเทียบตัว option ได้ ความหมายคือ option ที่น่าใช้เนี่ยต้องมี status รวมกันแล้ว ถ้าตีเป็น crit damage ต้องมากกว่า สามสิบ นะครับ สาม สิบห้า บวกๆได้ จะดีมาก Attack Critical Rate หรืออะไรเงี้ยแทบไม่ได้ใช้นะครับ Critical Rate อาจจะได้ใช้กับบางอาชีพ เช่น Blader หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีบ้างขึ้นอยู่กับความต้องการของอาชีพ แต่ถ้าเป็น status แบบ Attack หรือว่า status แบบพวกเอ่อ Add Damage อย่างเงี้ยเราจะไม่ใช้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้คำถามถัดมา แล้วตัว Lycan มันแรงกว่าของแจกไหม แรงกว่าซิกไหม หรือว่าน่าใช้ในระยะยาวหรือเปล่าถ้ามิดทิวเข้ามา อันเนี้ยก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ มันก็ขึ้นอยู่กับ status ด้านในของตัวสีส้มที่เป็นตัว option ตรงนั้นด้วยนะครับ เราผมสอนวิธีในการคำนวณคร่าวๆไปแล้วใช่ไหมว่าหนึ่ง amp เนี่ยให้ตีไปว่าประมาณสอง cri ประมาณนะ มันไม่ได้เป๊ะ มันเบากว่า cri อยู่แล้ว แต่เราให้ตีเป็นมูลค่าความแรงของ item ความแรงของ status อะไรเงี้ยนะครับ เราตีไปประมาณนั้น ถ้าตัว Lycan มี cri damage รวมแล้วพอๆกับ cri สามสิบหก หรืออามากกว่า cri สามสิบสี่อ่ะ เราถึงจะเอามาเปรียบเทียบได้นึกออกปะถ้าอาวุธ Lycan ที่คุณถืออยู่ cri damage นะครับไม่ว่าจะเป็น cri หรือ amp แหละแต่รวมออกมาแล้วอ่ะมันน้อยกว่า สามสิบสี่ ไม่ต้องเอามาคิดเลยนะครับ ถ้ามันเป็น cri สามสิบสี่ บวก เอามาคำนวณตรงนี้ได้ ถามว่าแรงกว่าของแจกไหม ถ้าเป็นในมุมมองของอาชีพ Wizard อ่ะมันแรงกว่าของแจกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะของแจกอ่ะ Epic Option อ่ะมันเป็น Critical Rate เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดทิ้งเลยไม่มีทางที่จะแรงกว่าแน่นอน แต่หา Critical Rate ของเราดีๆ เพราะว่าบางทีอ่ะเราเปลี่ยนอาวุธสองข้างอ่ะ Critical Rate เราอาจจะไม่พอก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับอาวุธที่เป็นของขั้นซิกด้วยกันซิกแรงกว่าไหมหมายถึงว่าตัวตัว Lycan เนี่ยแรงกว่าซิกไหม ถ้าเปรียบเทียบกับตัว craft amp เนี่ย ยังไงตัว critical damage ของตัว critical อ่ะมันก็แรงกว่านะครับนึกออกปะเพราะว่าอันนี้มันเป็น craft amp แต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับโอฟที่เป็นโอฟซิกอ่ะที่เป็น critical damage อ่ะความต่างของ damage มันจะไม่ได้ห่างกันมาก แต่อย่างที่บอกครับของผมมันเป็น cri ผสม amp มันไม่ได้ amp pure แต่เท่าที่ test มานะครับสุดท้ายปลายทางต่อให้ cri damage เท่ากันเป๊ะๆยังไง Lycan ก็แรงกว่า เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า Lycan มี Magic Attack ตั้งต้นที่สูงกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่ยังยังไม่ทำอาวุธขั้นซิกเนี่ยแล้วรู้สึกว่าแบบเอออยากทำอาวุธที่มันเหนือกว่าซิกที่มันสูงกว่าซิก Lycan จะตอบโจทย์เพราะ damage Lycan มันแรงกว่าซิกแบบไม่เจาะแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเด็นสำคัญก็คือถ้าไอตัวซิกตัวนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นซิกบวกสิบนะครับ option คือ amp หนึ่งรู cri หนึ่งรูเราเอาไปเจาะเพิ่มเป็นรูที่สามแล้วใส่ตัว Critical Damage ไปอีกหนึ่งรู ตอนนั้นเนี่ยตัวซิกชิ้นนี้จะแรงกว่าตัว Lycanus ทันทีนะครับ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่ถามว่าซิกแรงกว่า Lycan ไหม Lycan แบบแรงกว่าซิกไหมขึ้นอยู่กับ option ถ้าพื้นพื้นเลยนะครับพื้นฐานแบบนี้เลยนะพื้นพื้นเลยยังไง Lycan ก็แรงกว่านะครับอันนี้ในกรณีที่ option ข้างในเป็นแบบที่ผมบอกนะเงื่อนไขตรงตามที่เราพูดมาหนึ่ง สอง สามเมื่อกี้นะครับ Lycan แรงกว่าซิกแน่นอนแรงกว่าเยอะไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับของโดยรวมในตัวด้วยขึ้นอยู่กับ critical damage ขึ้นอยู่กับค่า attack ตั้งต้นของเราแต่จากที่ผม test มาด้วย skill lance เล็กๆนะครับเนี่ย Freezing Lance อย่างเงี้ยก็แรงกว่าอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ร้อย หน่วยต่อการโจมตีหนึ่งฮิตนะครับด้วย skill เล็กนะอันนี้คือโดยพื้นฐานประมาณนั้นนะครับถ้าซิกไม่เจาะซิกจะเบากว่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าซิกเจาะเมื่อไหร่ผมยืนยันเลยว่ายังไงซิกก็แรงกว่าได้นะครับแรงกว่าได้นะทีนี้นะครับมีคนถามมาว่าเอ้ยคุณคอนแล้วมันคุ้มจริงๆหรือเปล่าทำ Lycan เข้ามาเพราะเดี๋ยว patch หน้า Mithril เข้าเราจะต้องทำ Mithril หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู status ใน mobile คร่าวๆก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่า status ในในตัว mobile กับ พี ซี อ่ะตัว damage มันไม่เท่ากันนะครับคือมันจะมีความเหลื่อมล้ำเรื่องของ damage หน่อยนะ mobile เหมือน damage จะสูงกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องตัวเลขนะครับให้ดูความแตกต่างเฉยๆนะครับจากในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่า Lycan กับ Mithril อ่ะ magic attack ตั้งต้นอ่ะมันห่างกันน้อยมากเหตุผลเพราะว่า Lycan กับ Mithril มันคืออาวุธขั้นเดียวกันก็คือ tier สิบเอ็ดนะครับมันคือ จี สิบเอ็ด เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแตกต่างก็คือ damage ต้นเนี่ยมันจะแทบไม่ต่างกันเลยทีเนี้ยมีคนถามว่าถ้าในกรณีนี้เนี่ยอาวุธ Mithril เข้ามาเนี่ย Mithril จะดีกว่าไหมกรณีที่หนึ่งเลยคืออย่างที่บอกนะอาวุธ Lycan เป็น status แบบที่ผมพูดมาเมื่อกี้เลยนะ critical damage รวมแล้วมากกว่าสามสิบสี่เนี่ยอันนี้คือโอเคเราเอามานับมาคุยกันได้พอมาวัดแบบนี้ปุ๊บถ้าพูดกันตามตรงยังไง Mithril ก็ดีกว่า Lycan จะดีกว่า Mithril ก็ต่อเมื่อ critical damage รวมมากกว่าสี่สิบนะครับอ่ะอันนั้นคือกรณีที่หนึ่งประเด็นคืออย่างนี้ Mithril ชิ้นแรกในเซิร์ฟราคาเท่าไหร่โอฟ Mithril ที่เป็น critical damage นะ critical damage สองรูในเซิร์ฟชิ้นแรกผมมีความเชื่อเลยว่ายังไงก็หลักร้อย สองร้อย เอ็ม แน่ๆหนึ่งเลยดันที่จะ drop ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นร้อยยี่สิบห้าเข็มอ่าแมลงนะครับน่าจะไวที่สุดซึ่งกว่าจะ drop กว่าจะเข้ากว่าจะได้ใช้นะครับเราก็ยังจำเป็นต้องหาอาวุธอุปกรณ์สวมใส่ที่เอาไปฟาร์มดันพวกนั้นได้ซึ่งซิกนะครับคือตอบโจทย์ซิกเจาะ amp ซิกเฉยๆเอาไปฟาร์มได้ Lycan แรงกว่าก็เอาไปฟาร์มได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า Mithril มา Mithril เข้ามาเนี่ยเราจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมก็ด้วยราคาครับถ้าคุณมีงบพอ สองถึงสามร้อย เอ็ม ซื้อ Mithril คุณก็ซื้อ Mithril แต่อย่าลืมว่า สอง สาม สอง สามร้อย เอ็ม นั้นน่ะไปเจาะ amp ใส่ซิกก็แรงกว่า Mithril เหมือนกันนะครับเพราะว่าเจาะแดงมันก็คงไม่ได้แพงไปกว่าตัวอาวุธ Mithril แบบ crit damage สองรูขนาดนั้นนะครับอ่ะอันนี้ให้ดูความแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าโดยพื้นฐาน Mithril กับ Lycan ต่างกันมากไหมโดยส่วนตัวต้องบอกว่าห่างกัน แต่ไม่เยอะนะครับห่างกันแค่นิดเดียวจริงๆนะครับ damage เนี่ยถ้า Lycan มา option สวยๆเนี่ยคือ Mithril ก็คือสู้ได้ Lycan ก็คือสู้กันได้แน่นอน ข้อดีของ Mithril ก็คือมันเอาไปเจาะเพิ่มนะครับเป็นรูที่ สาม เพื่อยัด damage เพิ่มได้ แต่ถ้าเราไปดูนะครับ Arcadium เนี่ยเราจะเริ่มเห็นความแตกต่างด้าน damage แล้ว ก็จะเหมือนเราเอา Lycan มาเทียบกับซิกแล้วเราก็จะมีความต่าง damage สี่ห้าร้อย แล้วก็จะเห็นความต่างตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผมนะ Lycan นะมูลค่ามันไม่ได้สูงมากใน patch นี้นะครับมันสามารถทำได้ Mithril กว่าเราจะได้เจาะกว่าเราจะได้ใช้ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงกรณีที่เรารอใส่พวก Mithril Craftsman Mithril Master หรือว่า Sig Master ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในตัวคลิปนี้นะครับคำตอบของคำถามทั้งหมดที่ผมอยากจะสื่อก็คือ Lycan ทำได้ แต่มันจะไม่ใช่อาวุธ end game มันจะเป็นอาวุธชั่วคราวที่เรานำมาใส่เพื่อรอเปลี่ยนนะครับหลายอาจจะรอเปลี่ยน Sig Mast อาจจะรอเปลี่ยน Mithril เจาะอาจจะรอเปลี่ยน Mithril Mast หรือว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยน Lycan คิสามสิบหกเป็น Mithril คิสามสิบหกอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่มีความแตกต่างด้าน damage เพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มไม่คุ้มมันก็มองกันที่ตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครที่แบบใส่ Lycan แล้วรอเปลี่ยนเป็น Arcadium รอเปลี่ยนเป็น Mithril เจาะ amp แบบนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับโอเคตรงนี้เราเคลียร์กันเนาะนะครับ Lycan เลือก status ดีๆเลือก option ดีๆใช้ได้ยาวย้ายได้ยาวแน่ๆแต่ไม่มีทางที่จะแรงกว่าอาวุธที่เจาะไปแล้วเป็นสามรูเด็ดขาดนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วอาวุธ Lycan หาจากไหน โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันก็ drop จากดัน ร้อยยี่สิบ นั่นแหละ แต่ว่าดัน ร้อยยี่สิบ ที่ drop อ่ะมันจะมี limit ในการได้ option อยู่นะครับเราให้ดูอย่างนี้ให้ดู option ที่ผมใส่อยู่แล้วกัน ของผมเนี่ย อันเนี้ย crit damage สิบสอง เห็นป่ะ มันคือ top สุด อีกชิ้นหนึ่งที่ผมให้ดูเมื่อกี้ มันมี amp ชิ้นหนึ่งที่เป็น amp หก อันเนี้ยคือ status top ซึ่งจะไม่มี drop ใน dungeon status เหล่านี้จะได้จากการเปิดกล่องเท่านั้นนะครับ ซึ่งการเปิดกล่องเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ตัว Lycanus Core นะครับ หรือว่าแร่ Lycan อันนี้นะครับ ตอนนี้ราคามูลค่าชิ้นละ สามหมื่น นิดๆ ก่อนหน้านี้ผมซื้อมาชิ้นละ ห้าพัน อ่ะ <laughs> ก็ สามหมื่น นะครับ ใช้ ยี่สิบ ชิ้นในการเปิด หนึ่ง กล่องนะ อ่ะผมจะซื้อให้เปิดให้ดูสัก สาม กล่องแล้วกันนะครับ ผมก็ต้องใช้ประมาณ หกสิบ ชิ้นนะครับ เดี๋ยวขอซื้อแป๊บ อ่ะ เปลี่ยนใจแล้ว เอา สี่ กล่องก็ได้นะครับ นะครับ อย่างแรกเลยนะที่เราต้องมีก็คือตัว Lycanus Core นะครับ เพื่อเอาไปแลกเป็นกล่องตรงนี้นะครับ นี่ให้ดูนะ นี่อันนี้คือกล่องนะครับ ถ้าเป็นตัวละครอาชีพสายดาบเพื่อนๆซื้อที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ Weapon Dealer เมืองขอดรักเท่านั้นนะนะครับ เนี่ยเราก็มานั่งดูนะครับ ถ้าเป็นตัว Great Sword หรือว่าตัวไดกาตนะเนี่ยของ Warrior อ่ะมันจะใช้ item คูณสองนะ แต่ถ้าเป็นพวก Chakram พวก Blade อย่างเงี้ยจะใช้แค่ปกติก็คือ ยี่สิบ ชิ้นในการแลก หนึ่ง กล่องนะครับ บวกกับเงิน หนึ่ง เอ็ม ต่อ หนึ่ง กล่อง เท่ากับว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยก็คือ หนึ่ง เอ็ม ยืนพื้น ที่เหลือเนี่ยก็คือเรื่องของราคาของ status ของเอ้ยเรื่องของราคาของแร่ Lycan และถ้าเป็นสายเวทจะอยู่ที่ Core Alchemist นะครับฝั่งตรงข้ามอ่ะนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันมีโอฟกับคิตตันนะ แยกกันนะครับ ผมจะซื้อเป็นโอฟมา สี่ ชิ้นนะครับ เงิน สี่ เอ็ม นะที่เสียไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราได้แค่กล่องมาเนี่ย เราจะยังเปิดกล่องไม่ได้นะ เราต้องใช้ตัว Patricia Key นะครับ หรือว่ากุญแจทองที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อันนี้จำเป็นต้องมีแต้ม ดี พี นะครับ มาเปิด แต้ม ดี พี เนี่ยได้จากการลงดันจนจบดัน จบดันรอบนึงเนี่ยได้แต้มเอ่อหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งในแต่ละดันเนี่ยก็จะได้แต้มไม่เท่ากันนะครับ อ่ะ ผมซื้อมาสี่กล่องก็แลกมาสี่กุญแจนะ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดได้เลยนะครับ แค่นี้เอง ปึ๊บ แล้วก็มาลุ้น option กันข้างในว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับ โป๊ะ อันนี้มาเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย add damage คือไม่ดีนะครับ อันนี้คือ attack นะครับ crit damage อันนี้ rate crit amp น้อยๆ ก็ไม่ค่อยสวยนะ อันนี้อย่างเงี้ย rate สามก็ไม่สวยเนี่ยเห็นปะแล้วเวลาเปิดอ่ะมันจะเป็นการสุ่มนะครับ อาจจะได้ผูกมัด หรืออาจจะได้แบบไม่ผูกก็อยู่ที่ดวง แต่ว่า status ที่ผมได้มาวันนี้คือกากทั้งหมดเห็นไหมไม่มีอะไรสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหมเกลือล้วนนะครับ แบบนี้ก็ทำมันไม่ได้นะครับ นอกจากย่อยทิ้งแค่นั้นเอง หรือใครจะมาแบบไปตีบวกยัดคอลเลคชันก็ได้เหมือนกัน นี่ประมาณนี้นะ วิธีการหาพวกอุปกรณ์คาด Lycan นะครับ ของผมได้ craft สวยๆมาสามชิ้นแล้วนะสี่ชิ้นนะครับเนี่ย อันนี้ก็สวย นี่ก็สวย นี่ก็สวย นี่ก็สวยนะครับ ก็ลองดูเพื่อนๆเผื่อดวงกันมา เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าแอมแอมสิบหกคีสิบอันเนี้ย ถ้าเรามาเทียบเปรียบเทียบกับตัวคีสามสิบพวกนี้อันไหนจะน่าใช้กว่ากันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไป test ใน stream ให้ใน stream หน้าเนาะนี่ M หมดอีกแล้วฟาร์มมาหมดอีกแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ